สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง VE Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา สร้างบ้านต่อนั่นแหละ นานละเราก็ยังไม่ได้สร้างบ้านต่อกับน้องทีนะ เรามาสร้างบ้านกันนะครับ ไปบ้านเหมือนเดิมไป let's go เราสร้างชั้นหนึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวขั้นต่อไปก็คือชั้นสอง เราจะใส่ข้างหน้าเป็นระเบียงนะ ก็ ว่าเอาเสามาก่อน อันนี้ ตึบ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  วางต่อไป วางต่อไปแบบนี้ วางต่อไปนะครับ เย้โคตรเจ๋งเลยครับ ผมต้องทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะวางกำแพงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ มันแคบไปนะ ผมว่า ตรงนี้จะเป็นทางขึ้น แล้วก็ขยับมาตรงนี้ พอทำตรงนี้ โอเค แล้วก็เราจะทุบอันนี้ออกก่อน นะ ตึบตึบตึบ วางเป็นลายเลย ลายห้อง เอาอันนี้มาใส่ไว้นะครับ เอาบิชบิบิเพนะ แล้วก็วางต่อไป ตึบ ตึบ เฮ้ย ตึบ นี่ แบบนี้ โอเค ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง โอเค แล้วก็ตรงนี้ใส่ โอเค สำเร็จอยู่ ต่อไปก็คือ ตาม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 โอเค กำแพง แล้วก็วางบล็อกนี้ตามลายเส้น ที่เราทำไว้เลยนะครับ แบบนี้ โอเค เจ๋งไปเลย นี่ก็ตอนเช้าแล้วนะ จึ๊บจึ๊บ ตอนนี้ผมใช้ resource pack อันอื่นอยู่นะ ผมเปลี่ยนแป๊บนึง อันนี้เป็นแบบเบบูนะ ก็จะเปลี่ยนเป็น เฟซบุ๊กอันนี้ รอแป๊บหนึ่ง ได้แล้ว โอเค ไม่เหมือนตอนที่แล้วที่บ้าๆเลยแฮะ ตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้ทุบทิ้งก่อน โอเค ตรงนี้มันทุบได้ปะเนี่ย โอเค ทุบได้ ใส่ แล้วอันนี้คืออะไร อ๋อกำแพงเหมือนกัน ใส่อันนี้ครับ เรียบร้อย ห้องนอน ตรงนี้ใส่กำแพงเข้ามา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับ จะเป็นบันไดแบบไหนดี บันไดขึ้นมาอย่างนี้ เราขึ้นทางนี้ดีกว่า ขึ้นทางมุม วางทับเหมือนเดิม ขึ้นทางนี้ เราขึ้นทางนี้ดีกว่านะครับ ทุบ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  เด็ดเด็ด อะไรเนี่ย มันต้องอย่างนี้สิ โอเค จะลองวางดูก่อนนะว่ามันวางได้หรือเปล่า ไม่งั้นผมก็ต้องทำแบบวนขึ้น เราทำว่าล่ะ นี่ โอเค แบบนี้ แล้วก็เอาบันไดมา กับอันนี้ บันได โอเค โอเค มันแปลกๆแล้วเนี่ย อะไรมันเนี่ย โอ้ เนี่ยนะ อันนี้ จึ๊บ แล้วก็ต่อบันไดมาอีก โห มันโคตรยุ่งยากเลย ไม่เป็นไร ทำไปเถอะ อ๋อ ต่อนี้ โอเค หรือว่าเราจะขึ้นแบบบันไดธรรมดาแบบนี้ดีกว่า อ่ะ ผมว่าเปลี่ยนเป็นแบบขึ้นแบบนี้ก็แล้วกัน บันไดลิง ผมว่าน่าจะง่ายกว่านะ เพราะว่าแบบนี้ดู ถ้ามันดูยากไงก็ไม่รู้ โอเค ปิด แล้วก็ตรงนี้ ใส่ ที่ปิดเข้าไปนะครับ มันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ดีเลย เราหาไม่เจอนะเนี่ย ใช่ไหมครับทุกคน ผมก็ยังหาที่ปิดไม่เจอ สุดท้ายผมก็เจอ แล้วผมพูด เพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ประตูไว้ โอเค ได้อยู่ มาทางนี้ ดีกว่า โอเค ต่อไปก็เราก็ตรงนี้ นี่เลย วางเป็นโต๊ะ ใส่ กระถางต้นไม้เข้าไป นะครับ เอาดอกไม้มาใส่เลย นี้สีฟ้าก็ได้ ตึ๊บ เรียบร้อย ห้องนอน ห้องนอนเราใช้เตียง2อัน สีแดง สีแดงดีสุดละ ตึ๊บตึ๊บโอเค วางแบบนี้ดีไหมไม่ดี นี่ โอเค อย่างนี้ดีกว่า หนังสือ ตู้หนังสือ บุ๊ก เชลฟ์ เอา bookshelf มาวางไว้แบบนี้ แล้วก็ เอาตะเกียง วางไว้ข้างบน bookshelf ตรงนี้ก็เอาเป็นกล่องอะไรสักอันหนึ่ง แล้วก็เอาโต๊ะ craft ก็ได้ โต๊ะ craft โอเค โต๊ะ craft ก็ห้องนอนก็เสร็จละ เดี๋ยวเอาประตูมาใส่ด้วย ประตูอยู่นี่ ประตูเอา oak door
รีบพิมพ์กันให้อยาก
แคมป์ไฟนี่เราไม่รู้ว่าจะใช้ตรงไหนนะ นี่แคมป์ไฟเอาไว้ข้างๆบ้านละถ้ามันมา แปลกๆนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่แปลกละ ข้างบนก็ยังดีอยู่ มา เอา แพงมันขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ช่วงนี้ผมกำลังฝึกเล่นเบสบอลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง cast เบสบอลให้ดูแล้วกัน แต่ขอให้ผมเล่นเก่งก็เหอะ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่ากากมากเลยนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นประตูออกไปข้างนอก ตรงนี้ตู้เย็นเหรอ ไม่ใช่แหละ
แน่นเปี้ย
เฮ้ย นี่มันประตูผมทุบไปทำไม เออ ใช่ไหม โอเค ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนลุคแล้วนะครับ 3 4 อ้าว สวัสดีครับ ผมวินเบอร์ทู วันนี้ผมจะมา cast เกม ให้ทุกคนดูนะครับ สิ่งที่ต้องมีในการ cast เกมนั่นก็คือ คอมพิวเตอร์นะครับ โทรศัพท์เอาไว้ตัดต่อนะ แต่คนอื่นก็ใช้คอมตัดต่อ แต่ผมใช้โทรศัพท์ ไป มันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ ไปนะครับเราจะไป สร้างบ้านกันต่อมาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เบดวอลเบดวอล ถ้าใครอยากให้ผมเบดวอลกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยครับ ผมเล่นแน่นอนครับ ถ้าคุณกดไลค์ เพียงแค่นั้นคุณก็จะได้สาระดีๆเกี่ยวกับเบดวอล ซึ่งมันเป็นสาระที่ กากเพราะว่าผมยังเล่นไม่เป็นเลยครับตอนเนี้ย ก็เล่นเป็นนะแต่ว่าเล่นไม่เก่ง ไม่ค่อยมี skill กับ Minecraft นะ โอ้โหโคตรทึบเลยไม่ใส่หน้าต่างให้มันหน่อยนะ ตรงนี้ใส่หน้าต่างไหม น่าตึงน่าตึง เอาเป็นหน้าต่างบล็อกก็ดีกว่า โอเค หน้าต่างบล็อกวางไว้ โอเคแล้วก็ตรงนี้ ทุบประตูเลย หน้าต่างใหญ่ โคตรเจ๋งเลย ตรงนี้ทุบอีกอันหนึ่งก็ได้ โอเค ได้อยู่แต่ว่าเราก็ใส่หน้าต่างอันหนึ่งตรงนี้โอเคสำเร็จยังไม่เสร็จครับ เราเหลือหลังคาซึ่งก็จะใช้ บันได แต่อย่าเพิ่งทำแบบนี้ คุณเอาบันไดยืดออกมาอันหนึ่งก่อน แบบนี้นะครับแล้วก็ต่อ อะไรมันเนี่ย ตึบโอเค ผมว่าเราวางบล็อกไว้ข้างในก่อนก็ได้มั้ง ตึบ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 โอเคข้างหน้าให้เสร็จก่อนเฮ้ย ตึบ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  แล้วก็นี้โอเค แล้วก็ข้างๆข้างๆเดี๋ยวอีกชั้นหนึ่งก่อน ตับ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  ตับ อยู่แล้วอุ้ยเฮ้ยมันก็ได้อยู่แล้วเนี่ยโคตรเจ๋งเลย โอ้ สงสัยมันจะมีหลาย part แล้วนะเนี่ยครับตอนเนี้ย เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนผมจะ11 นาทีละกับการสร้างบ้านให้ผ่านไปแป๊บเดียว โอเคก็ อีกหนึ่ง EP นะเดี๋ยวผมจะไปสร้างอีกหนึ่ง EP นะครับก็ ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับกับบ้านหลังนี้ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้หนาวมากเลยนะครับในบ้านในไบโอมนี้หนาวจริงๆมันมีหิมะไงอยากให้ประเทศไทยมีหิมะไหมครับก็ถ้าอยากให้มีครับกดไลค์เลยครับ ก็ขอตัวลาไปพูดซ้ำหลายรอบครับว่าไปไปไป